สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ โอ้ย สวัสดีค่ะคุณไข่มุกคุณไข่มุกทำอะไรอยู่ในนั้นนะคะ วันนี้เรามี อ่าแผนการนะคะจะพาช้าง อ่าออกเดินนะคะวอร์มร่างกาย ก็เลยต้อง นี่ค่ะเจอคุณไข่มุกแล้ว คุณไข่มุกอยู่ในกรงเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่า ยังอยู่เจ้าชานม ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน อ่าเดี๋ยวให้พี่แพนจัดการเพราะว่าถ้างั้นเดี๋ยวจะวุ่นวายนะคะ รออยู่นั่นก่อน เอามาว่ะชานมเข้ามาแพน เจอยัง อ่ะ เดี๋ยวไปดูว่าเชือกไหนจะเดินนะคะวันนี้ทุกท่าน อืม ถ้าปล่อยไปด้วยนี่โอ้ยอยู่นั่นก่อนไข่มุก เดี๋ยว กลับมาเดี๋ยวจะมาปล่อย เราไม่ได้คือไม่ได้ขังเขาตลอดเวลานะน้อง <laughs> ไข่มุกไข่มุกรู้ตัวแล้วว่าไม่ได้ไป เราจะไม่ได้ขังเขาตลอดนะคะ เราจะขังเฉพาะ เวลาเราจะพาช้าง ออกเดินนะคะนี่ เชือกไหนไปเนาะ นี่ แม่น้อยก็อยู่นะคะ คุณตาธงก็ยังอยู่ น้ำอ้อยโอ้โหยังเล่นซนอยู่นะคะนี่ อันนี้คือช่วง ช่วงเย็นนะช่วงเย็น ธันวาก็อยู่ พี่ขวัญก็ยังอยู่นะคะ บุญส่งก็อยู่ ฮือฮือแต่สองตัวนี้เอาเอาเล่นแล้วเล่นแล้ว นี่คือควานทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มองเราก็ให้น้ำ แต่ว่ามีเชือกหนึ่งที่ นู่นค่ะ กำลัง กัดสีชวีวันอยู่ โอ้ คือใคร คือเธอใช่ไหม น่าจะคือเธอคนนี้นะคะ ที่จะได้ อ่าโชว์ ออกโชว์ออกเดินนะคะไม่ได้ไปโชว์อะไรนะคะ หรือว่าคือเธอคนนี้
อะไร
ที่จะได้ออกเดิน
เดินไปไหน
ฮะ
เอาเดินไปไหน
อ้าว ไม่ได้ออกเดินไปไหนออกเดินแถวนี้นี่แหละ
ลา
อืม เพราะว่าเราทำการ เจ้าไข่มุกเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เออรอติดตามนะคะว่าจะพา สาวบอยออกเดินหรือว่าอาบน้ำเฉยๆ <laughs> ปกติได้แต่อาบน้ำใช่ไหม
อ่า
ไข่มุกมันร้องละไข่มุก ไข่มุกบอกว่า โอ้ไม่ได้ไปเดินด้วยเลย นู่น เห่าละเห่าละ แต่ถ้ามันไปด้วยแล้วมันจะวุ่นวายมากนะทุกท่าน นะเดี๋ยวให้สาวบุญเย็นเรา เสริมสวยก่อนนะคะ ตอนนี้ บุญเย็นบอกว่าสวยแล้ว <laughs> สวยแล้วแต่ไฟสอนทำไม ได้ยินแต่เสียงโอ้ยอาย
โอ้โหบ่เต็มเสื้อความเนาะ
ดุนดุน ครั้งแรกครั้งแรกใช่ไหม ครั้งแรกไหมขี่บัวยนโอ้ไม่ใช่ครั้งแรกสิ
ไปเหงานโยน
เคยเคยขี่แห่งานอยู่เนาะ
ครับเคยเหงานแต่ไป
ลืมลืมลืม
วัดอะไรนะวัดสมาน
เคยไปแห่งานอยู่ที่วัดสมานแล้วตอนนั้นเออลืมไป
สมัยแต่ก่อนครับสมัยแต่ก่อน
ลืมไปว่าเธอเคยขี่บุญเย็นโอ้โชว์ตัวหมุนหมุนก่อนหมุนก่อน อาบน้ำออกมาแล้วสวยขนาดไหน ด้านหน้า ด้านข้าง action action เฮ้ช้างไม่ใช่คน
ทุกคน
action เย็น เดี๋ยวถ่ายรูปให้ เดี๋ยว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  อียโอ้กดไม่ทันเลย ไป โอ้เข้ากันอยู่ตัวเย็นกับพลายสอนนี่ ถึงว่าได้มาอยู่ด้วยกัน ลักษณะ หน้าตารูปร่างไม่สูงไม่ใหญ่ เนาะ
เปิดเพลง
เพลง cover อ่ะเดี๋ยวเราจะพาบุญเย็นไปเที่ยวตรงไหนนะคะ อยู่ไหมล่ะ เสียงเพลงต้นฉบับหรืออะไร
เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอปิดผ่านตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอนุ่นนะคะอ่าตอนนี้ ผ่านมาแล้ววันนี้เราจะพา บุญเย็นมาเจอ ศิษย์รุ่นพี่
พี่หรือน้องก็ไม่รู้
<laughs> ไม่ใช่ศิษย์ดิสิ ลูกพี่เลยนะคะ ไม่รู้เป็นพี่หรือเป็นน้องไม่ใช่เย็นว่าจะเป็นพี่นี่ ถ้าเย็นถ้าเย็นยี่สิบกว่า เนาะ
ครับ
น้ำเพชรมันสิบกว่าใช่ไหม
นี่ก็น้ำเพชรเหมือนกันนี่ก็น้ำเพชรเพชรเจอเพชร
น้ำเพชรเจอเพชรโอ้ ควานไม่อยู่
เราเซิร์ฟแค่นี้ก็พอ
เอามาเยี่ยมเฉยๆเย็นโอ้ดู น้ำเพชร คือความจริง ชื่อเก่าของบุญเย็นก็คือ น้ำเพชรเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
น้ำเพชรเจอน้ำเพชร
เพชรเล็กเพชรใหญ่
ไม่อยู่เลย โอม
เราก็เข้า ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ
เขาใกล้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแต่ละเชือกเขามีแบบ ลักษณะพิเศษนิสัยพิเศษเขา <laughs> นี่ เย็นตอนนี้เจอเปลี่ยนเป็นบุญเย็นแล้วเห็นไหมเขาทักทายกันอ่ะอ่ะพี่น้อง ทักทายกันแล้วทักทาย
จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยจับ
shake hand shake hand shake hand
มือกันหน่อยจับมือกันหน่อย
shake hand เออเอาเอาเย็นจับมือน้องวะ
อี เนาะ
เออ
เอามานี่มานี่เขาว่า
เอาจับกันจับมือกัน
เขากลัวเขากลัวเขา
เย็นกลัวเขาใช่ไหม <laughs> ไม่เคยเห็นเนี่ย
เออ เราในกลัวเราในกลัวกลัวประเพชรนู้น
เออ เออเออดูน้ำเพชร น้ำเพชรนกแก้วนะคะอยากอยากทักทายนั่น คุยกับน้องคุยกับพี่หน่อยอืม
โอ้
เสียงดีเสียงดี อันนี้ควานไม่อยู่นะคะเลยเราไม่กล้าเข้าไปใกล้ เนาะ เย็นก็เลยได้มายืนมองเฉยๆ
ได้แค่มองตา
เนี่ยค่ะดูคล้ายกันไหมคะแม่แม่
เอาเดี๋ยวหันหน้าให้ดูครับหันหน้าไปล้างมา
เออหันหน้าให้ดูหันหน้าให้ดูหน่อย
ไปล้างไปล้าง
มือ <laughs> ควานอย่าไปถึงน้ำเพชรนั่นนะ <laughs> มือมือน้ำเพชรนั่นก็ใช่ย่อยนะ
อืม เนี่ยดูแบบนี้ก็พอครับ
เออดูแค่นี้แต่วันนี้บุญเย็นเราจะสวยหน่อยเพราะว่า ขัดสีสุขัดอะไรนะ
ขัดสีสุยวัน
ขัดสีชวีวัน หน้าเผือก
เอาอ้อยมาให้กินหน่อย
หน้าหน้านี่ก็จะออกเผือกเผือก ขโมยอ้อยเขาด้วย อันนั้นก็ออกเผือกเหมือนกัน นั่น นั่น นั่นโอ้รับกันด้วย <laughs> เนี่ย น้ำเพชรนี่ก็น่าจะออกเผือกเหมือนกันนะคะนั่นโอ้น้ำเพชรขอด้วยบอก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าลืมเตือนนะ เราให้อ้อยบุญเย็นแต่น้ำเพชรก็ขอจ้าก่อน จ้ายัง โอ้ โอ้โอ้
ไม่ได้เจอกันนะฮะ
<laughs>
เจอกันแค่ผ่านผ่าน
ไม่ได้เข้าไปคุยกันเลย ควานไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลยค่ะ
ใช่ครับ
น่าจะไปตัดหญ้าหรือเปล่าเนี่ยรถกระบะก็ไม่อยู่
ไปตัดหญ้าแล้วเพราะว่าไม่มีหญ้านี่
อืม หญ้าก็หมด
แม่น
เหลือนิดอ้อยนิดนึง นี่ ถ้าน้ำเพชรอาบน้ำมาแบบสวยๆนะ นั่นหน้านี่เผือกคล้ายกันเลยน่า <laughs> เย็น เย็นอย่าแพ้เขาส่งเสียงหน่อย เย็น นั่น โอ้เย็นยอมแพ้ นี่
ไม่ได้ยอมแพ้
ตรงตรงข้างหน้าสายตานี่ เกือบคล้ายๆกันเลยนะ แต่นั่นจะหัวเชิดกว่าหน่อยเนาะ
นี่หนักควาน
คุณเย็น คุณเย็นหนักควาน หัวก็เลย ตกตกหน่อย อืม
แค่นี้แหละครับ ก็ยังดีครับได้เจอกัน
ยังดีได้มาทักทายกัน นี่
สถานีต่อไปก็คือนะครับเดี๋ยวจะไปไหนน้องเรา สถานีต่อไปจะไปทางไหน
รอรุ้นรอรุ้นนะคะคลิปหน้า คลิปนี้พามาทักทายก่อนไปใกล้ๆพี่น้อยโอ้พี่หรือน้องหรอก น้องแหละ เย็นไปใกล้ๆน้องหน่อยเย็น โอ้ยเย็นได้กินอ้อยแล้วก็ไม่ได้สนใจ น้องเลยเพราะว่าเย็นนี้ยี่สิบกว่าแล้วเนาะตามตาม ตามตั๋วนะคะ
ครับ
ส่วนน้ำเพชรนี่ส่วนน้ำเพชรเพิ่งจะ
น่าจะเป็นพี่แหละ น่าจะเป็นรุ่นรุ่นขวัญเมือง
ประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบแปด น้ำเพชรน่ะ
อู้รู้เลยนะ
อืมเย็นก็เลยเป็นพี่สาว
พ่อเดียวกันแต่คนละแม่
พ่อเดียวกันคนละแม่ อ่ะเดี๋ยว รอติดตามนะคะคลิปหน้าเราจะพาไปเย็นไปหาพี่น้องเชือกไหนอีกนะคะ เพราะว่าบุญเย็นอยู่นี่พี่น้องเยอะ มีใครบ้าง พี่แซมพี่ขวัญ
ครับ
อ่าน้ำเพชรนี่เนาะ
ครับ
อะไรของเสี่ยวไว้นะทับทิม
น้องทับทิม
ทับทิมแล้วก็มี ลำไย
มีบัวบาน
เนาะ เออมีบัวบานบัวบานใหญ่นะคะแต่บัวบานหน้าน้ำ อ่าบุญเย็นน่าจะไปไม่ถึง <laughs> อยู่นู่นคนละหมู่บ้านนะคะ
หัวโล้นนะ
อืมใครหัวรถ โอ้
เดี๋ยวตัดชินุลิป
เสียงเสียงดีเหลือเกินดูอยากคุยกับพี่
ขวานไม่อยู่จ้า
มันไม่อยู่พาเข้าไม่ได้เลยน้ำเพชรเดี๋ยวงวดหน้างวดหน้าถ้าควานอยู่เดี๋ยวจะพาไปแบบ
ไปใกล้ๆนะ
ใกล้ชิดกว่านี้ เพราะว่าเราไม่เคยไม่ค่อยจะคุ้นนิสัยของเขาเนาะ
ครับ
เผื่อเขาไปซาวจาดหยองลงมาทำยังไงอะนั่น
วิ่งไม่ทันเด้
เออเกิดอะไรขึ้นมานี่เขาไม่รับผิดชอบนะคะเพราะว่า ควานเขาไม่ได้อยู่ด้วย
นั่น
เอาที่ปลอดภัยดีกว่านะคะทุกท่าน
โอ้ลูกพี่ไข่ โอ้ลูกพี่ไข่
<laughs> เย็นเอ้ยเย็นทำไมไม่สนใจ น้องเลยเย็น
กินอย่างเดียวเลย
โอ้กินอย่างเดียวเลยบุญเย็นบอก
ดูดู นี่ พี่ไข่
เย็นบอกว่าวันนี้เข้าไม่ได้ก็เลย ดูเหมือนช้างเด็กเลยนะเจ้าดู เจ้าขี่ขึ้นแล้วดูแบบไม่สูงนะตูเชนนี่ตัวตัวเล็กๆเองนะ
บอก
ไม่ใช่สูสีอ้อยบอกถ้าดูแบบนี้นี่
โอ้
ตัวตัวมันดำน่ะตัวดำมากเลยอาบน้ำมาแล้วตัวดำแล้วก็ดูแบบตัวเล็กๆเลย
ตัวดำเรียมเลยนะ
อืมจริง อ่ะโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยไปใกล้ชิดกันนะน้ำเพชร สำหรับคลิปนี้ ก็โอ้ครับบอกว่า เดี๋ยวเจอกันเลยนะคลิปหน้าค่อยมาพาน้องเอาพาพี่มาหาใหม่นะเขาจะบอก อืม อ่ะชอบก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีจ้ากันเร็ว
จ้าก่อนแล้วจ้าก่อน เออ